ทักทายเพื่อนๆสายรักต้นไม้นะครับ เกษตรสำนึกดี วันนี้ มาสำรวจไผ่เลี้ยงกันบ้างครับ จากการที่เราได้ ดูไผ่ซางหม่นกันมาระยะหนึ่งแล้ว เรามาดูไผ่เลี้ยงกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างครับ ไผ่เลี้ยงตอนนี้ ก็มีหน่อด้วยครับ หลังจากที่ฝนตกลงไป แล้วก็ให้น้ำอย่างต่อเนื่อง ก็มีหน่อ เริ่มทยอยขึ้นมาในช่วงนี้ฝนได้หยุดลงไปแล้ว เป็นช่วงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงที่ ฝนจะทิ้งช่วง ลงไปนะครับ ไม่ค่อยจะมีฝนตกลงมา ไผ่ก็ที่ออกหน่อมาถ้าดูแลไม่ดี ก็จะแห้งฝ่อไปในช่วงนี้ จึงจำเป็นที่จะต้องนำ ฟางมาคลุมโคนแล้วก็ให้น้ำเขาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่เขาจะ หน่อจะได้จะ เจริญเติบโตต่อไปนะครับ กอนี้ก็ มีหน่อออกมาเหมือนกันครับ มีหน่อออกมาแล้ว ไม่แน่ใจว่า มีเยอะไหมนะ อ๋อมีนี่อีกหน่อนึง มีเล็กๆหน่อนึง เพื่อนๆเห็นไหมมีอีกหน่อนึง อันนี้ อาจจะ ไม่โตนะ อาจจะแห้งไปก่อน ถ้าฝนไม่ตกลงมา อาจจะแห้งลงไปได้ สำหรับในกรณีหน่อของเขา ยาวขึ้นมาแล้วครับ หน่อยาวแล้ว เนื่องจากว่าเขาให้หน่อตั้งแต่ในช่วงที่ฝนตก ที่ยังมีฝนตกอยู่ หน่อก็มีโอกาสเจริญเติบโตได้ แล้วก็รดน้ำ อย่างต่อเนื่อง หน่อยังโตอยู่ครับ ในกรณีก็มีหน่อใหม่เกิดขึ้นมา ส่วนส่วนอันนี้เป็นลำที่ออกตั้งแต่ตอน ที่มีฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นลำยาวแล้ว ขึ้นเป็นลำขึ้นไปแล้วครับ มีหน่อใหม่มาก็ต้องคอย ให้น้ำอย่างต่อเนื่อง เหมือนกันครับ เรามาดูกอถัดไป กอนี้ มีการออกหน่อ มากกว่ากอ ที่ผ่านมานะครับ อันนี้มี มีหลายหน่อออกหน่อเยอะ แล้วก็ แล้วก็ ขึ้นไปเป็นลำแล้วก็มี อันนี้ก็เป็นลำใหม่ แล้วก็อันนี้ก็เป็น เป็นลำใหม่ที่ ออกมาในช่วงที่มีฝน แล้วก็ มีออกมาใหม่อยู่ตามขึ้นมาอีก ในส่วนนี้ก็ได้ หักออกไป เอาไปต้มฮะ เนื่องจากว่าหน่อเขาขึ้นชิดกับ ลำเก่ามากเกินไปแล้วก็หักออกไป เอาไปทำอาหารบ้าง ในส่วนนี้จะเป็น ส่วนของไผ่เลี้ยงสำหรับ กินหน่อฮะ เนื่องจากว่าลำของเขาจะไม่ค่อยตรง ก็จะไว้สำหรับกินหน่อเป็นหลัก ที่เห็นอยู่นี่คือไผ่ที่ปลูกในช่วงที่ ฝนตกลงมาในช่วงต้นฤดูฝนที่ผ่านมาครับ ช่วงนี้ฝนได้ทิ้งช่วงลงไปแล้วก็ต้อง มีการให้น้ำเป็นระยะระยะ